ข้อความจาก Zetas สวัสดี ฉันคือ Zetas นักวิทยาศาสตร์ชั้นนำจากกลุ่มเกร ที่มีแนวคิดความก้าวหน้าซึ่งทำงานและโต้ตอบกับกองกำลังแสงแห่งกาแล็กซี่ในฐานะพันธมิตรฉันมาวันนี้ด้วยสันติผ่านช่องทางนี้ ในวันนี้ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ฉันอยากจะพูดถึงสิ่งที่สำคัญจริงๆสำหรับมนุษยชาติในช่วงเวลานี้ฉันอยากจะบอกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นบนโลกของคุณผู้ควบคุมความชั่วร้ายของคุณสนใจในการสำรวจจักรวาลพวกเขาหยิ่งผยองมากที่คิดแบบนั้นพวกเขารู้ทุกอย่างแม่ธรณีเต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่สามารถเลี้ยงดูและหล่อเลี้ยงมนุษยชาติได้ชั่วนิรันดร์และนำเทคโนโลยีมาเหนือจินตนาการของคุณในทางกลับกันฝ่ายมืดมิดกลับทำลายจัดการและฆ่าทุกสิ่งที่พวกเขาสัมผัสได้ทุกวัน พวกเขารบกวนวิธีธรรมชาติในการทำงานของทุกสิ่งในความเป็นจริงของคุณอยู่ตลอดเวลาผู้ควบคุมสูญเสียความสามารถในการคิดอย่างมีเหตุผลเกี่ยวกับวิธีการประพฤติตนและหยุดทำร้ายผู้อื่นพวกเขาไม่ต้องการยอมรับความจริงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลมักจะได้รับการฟื้นฟูให้กลับมาสมดุลอีกครั้งเป้าหมายของพวกเขาคือการสูญพันธุ์ของมนุษยชาติโดยการทดลองกับพวกเขาสร้างอุปกรณ์ดั้งเดิมเล่นกับ DNA ของมนุษย์และอื่นๆความจริงก็คือพวกเขาจะกำจัดตัวเองแทน ความไม่สมดุลที่พวกเขาสร้างขึ้นจะได้รับการฟื้นฟูโดยพลังงานศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลในฐานะนักวิทยาศาสตร์ฉันตระหนักจากการดำรงอยู่และประสบการณ์ที่ยาวนานว่ามีพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าจิตใจคุณเรียกมันว่าพระเจ้าในโลกของคุณนักวิทยาศาสตร์ของคุณกำลังพยายามเข้าใจว่าจักรวาลทำงานอย่างไรพวกเขาจะไม่มีวันพบคำตอบโดยใช้จิตใจของมนุษย์ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวคุณประกอบด้วยพลังงานจิตสำนึกแห่งจักรวาลอาศัยอยู่ในทุกสิ่งมีชีวิตและทุกวัตถุ จักรวาลเป็นสิ่งมีชีวิตที่หายใจได้ซึ่งรวมถึงระบบ ดวงดาวกาแล็กซี่จักรวาลดาวเคราะห์และอื่นๆสิ่งที่สำคัญที่สุด คือความสมดุลซึ่งตอนนี้โลกของคุณขาดหายไปเพราะสิ่งมีชีวิตมืดที่พยายามสร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นทุกสิ่งที่พวกมันทำมักจะจบลงด้วยหายนะรถยนต์ไฟฟ้าของคุณมีแบตเตอรี่ลิเธียมซึ่งเป็นพิษต่อร่างกายมนุษย์อย่างมากยานอวกาศระเบิดก่อนที่จะถูกปล่อยดาวเทียมตกลงมาจากอวกาศเครื่องชนอนุภาคแฮดรอนขนาดใหญ่สามารถทำลายกาแล็กซี่ทางช้างเผือกทั้งหมดหรือไกลออกไปกว่านั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ที่น่าประทับใจที่ความมืดอวดอ้าง เห็นได้ชัดว่าหน่วยบัญชาการแอชตาคอยจับตาดูเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจากไกอาประเด็นหลักของฉันคือว่าแท้จริงแล้วสิ่งมีชีวิตฝ่ายมืดนั้นอ่อนแอเพียงใดซึ่งใช้ประโยชน์จากประชากรมนุษย์ด้วยการข่มขู่ควบคุมและปลูกฝังพวกเขาโทรศัพท์ของคุณถูกประดิษฐ์ขึ้นเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของคุณจากการเชื่อมต่อกับจิตสำนึกของจักรวาลเท่านั้นพวกเขาต้องการให้คุณอ่อนแอพึ่งพาความเชี่ยวชาญของพวกเขาและอื่นๆอารยธรรมมนุษย์ยอมสละอิสรภาพและอำนาจของตนเองด้วยการไว้วางใจในสิ่งชั่วร้าย เมื่อไม่นานมานี้พบเพชรเม็ดใหญ่ที่สุดขนาด 2,492 กะรัตในเมืองกาโบโรเน่ประเทศบอตสวานาในทวีปแอฟริกาเพชรเม็ดนี้มีอายุกว่า 4,000 ล้านปีเป็นเพชรเม็ดใหญ่ที่สุดที่ค้นพบตั้งแต่ปี 1905 ผู้ก่อตั้งจะใช้เพชรเม็ดนี้เพื่อสนองความโลภของตนเองแทนที่จะแบ่งปันกับประชากรของตนและทำให้ทุกอย่างดีขึ้นสำหรับทุกคนในประเทศนั้นจนกว่าคุณจะยอมให้เรื่องไร้สาระนี้ดำเนินต่อไปในโลกของคุณทุกอย่างจะยังคงเหมือนเดิมโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆในทางที่ดีขึ้น ในที่สุดพระเจ้าจะเข้ามาควบคุมกระบวนการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดบนโลกของคุณหากมนุษยชาติไม่ทำหน้าที่ทางจิตวิญญาณผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรข้อมูลนี้ยังคงไม่ได้รับการเปิดเผยในตอนนี้ขอบคุณทูตแห่งกองกำลังแสงแห่งกาแล็กซี่สำหรับการถ่ายทอดในวันนี้โปรดรับพรในนามของฉัน อยู่ให้ปลอดภัย Zetas ถ่ายทอดโดยเอเรนาเวลาสเกสเอกอัครราชทูตแห่งกองกำลังแสงแห่งกาแล็กซี่